อ๋อเอาโบคือแบบต้นใหญ่มาก มาเจอต้นนี้ดีกว่าบุษราคัมอุ้ยอันนี้ นี่อีพีเบิลอีพีมาเบิลนี่ค่ะวันนี้มาพบกับ Yui momo Channel นะคะ วันนี้ก็พามารีวิวร้านต้นไม้นะคะ ชื่อร้านอะไรนะคะ
เสร็จสิน
เกษตรศิลป์นะคะ อยู่ตลาด
บางคอ
บางค้อนะคะ ที่ถึงก่อนแสงอารีนะคะ เป็นตลาดบางค้อนะคะ มีไม้ rare item นะคะ เยอะมากโดยเฉพาะจันทน์ประกายดาว แล้วก็มาเจอบุษราคัมที่นี่ด้วยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวถ่ายรีวิวแวบๆให้ดูนะคะ มีต้นไม้แบบ rare item สวยๆเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
อันโบไม่รู้จัก
อ๋อเอาโบ
อันโบมีจาแปนกับญี่ปุ่น
เอาแล้วนี่ต้นเล็กๆอ่ะ ก็เอาโบเหมือนกันเหรอคะ
ไอ้นี่ญี่ปุ่นไอ้สีเหลืองอะไรลืมแล้ว
อันนี้เป็น พลูฉลุด่าง
ครับ
ใช่ไหมคะ ต้นนี้
ประมาณ180,000
180,000นะทุกคนเลิศมากนะคะ นี่แล้วก็อันนี้ด่างมิ้นท์ใช่ไหมคะต้นนี้ประมาณ20,000นะคะ อันนี้เป็น marble นี่เท่าไหร่เอ่ย
ประมาณ30,000กว่าบาท
30,000นะคะ อันนี้บุตรไหมคะ
นี่ ไอ้นั่นก็ใช่ผมตัดยอดไปแล้ว
นี่ก็บุตรอันนี้ก็บุตรนะคะ
อิสระคำ
ต้นเล็กเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ขายเลยแล้ว
ไม่ได้ขายนะคะ
จะทำพัน
คือถ้าสมมติว่าต้นไหนที่ปักว่าไม่ขายก็คือ คุณพี่เขาเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ อันนี้คือจันทน์ประกายดาวนะคะ ต้นนี้คือแบบต้นใหญ่มาก ดูมือวาง ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ประมาณแสน
100,000ต้นนี้100,000มาเจอต้นนี้ดีกว่า บุษราคัมสวยมาก
โอ้ยหน่อยาว
ใหญ่ด้วย
โคนยาวนี่คุณ
หายากมาก
ไม่มีโคนยาวไม่หน่อ
โอ้ยาวยาว ต้นนี้ อยู่ที่1 ล้านบาทนะคะ ต้นนี้1 ล้านบาทสุดยอดมาก แต่ว่าน้องเขาสวยมากนะคะ สวยมาก แล้วก็จะมีตัวประกายดาวลูกๆเขานะคะ
นี่กุ้งนี่ตัวนี้ก็สวยตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบหลักหมื่น หลักหมื่นนะคะ แล้วก็ประกายดาวกาย ประกายดาวกายเท่าไหร่นะคะ
นะฮะ
25,000ปะ
ใช่ครับ
ประกายดาวกายตัวนี้25,000นะคะ ถ้าตรงนี้ก็ประกายดาวธรรมดาเท่าไหร่นะคะ
ก็มีหมื่นกว่าบาทมากนี่อย่างคุณเนี่ยกุ้งมีบาท
อันนี้ก็มีหมื่นกว่าบาท20,000อะไรอย่างนี้ อุ๊ย อันนี้
เป็นไร
เงินไหลเหลือง ด่างมิ้น นานนานมีคนมาส่งต้นไม้แล้ว ต้นนี้ขายเท่าไหร่คะ ใบใหญ่มาก
ขายข้าวจองแล้ว
อ๋อ มีคนจองแล้วนะคะ ต้นนี้ใบใหญ่มาก สวยมาก โอ้ นี่ก็จันทน์ประกายดาวนะคะ อันนี้โมจิโต้ ใช่ไหมคะ
ครับครับเดี๋ยวคนมาเขาส่งมาก่อนเดี๋ยวเขารู้เนี่ย
โอเค กุ้งใหญ่ตอนนี้นะคะ กุ้งใหญ่มากแล้วก็ด่างนะคะ นี่ขายเป็นใบนะคะ นี่อีพีเบิลอีพีมาเบิล สีสวยมากนะคะอันนี้ อีพีมาเบิลอีพีมาเบิลใครที่กำลังมองหาอีพีมาเบิลนะคะ ร้านนี้มีเยอะมากนะคะ แล้วก็มีก้ามกุ้ง ด่างมิ้น ด่างนะคะ เดี๋ยวรอพี่เขาจ่ายตังค์ ธุระแป๊บหนึ่งนะคะ ติดลูกค้า
150,000
ต้นนี้นะ150,000
ต้นเล็ก
อ๋อต้นเล็ก150,000อันนี้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่แต่หน้าต้นเล็กสี่
อ๋อต้นใหญ่150,000นี่คือต้นใหญ่นะคะ คือเขาจะมีหลายใบหน่อย ถ้าต้นเล็กเนี่ย ตรงนี้ก็คือ40,000
นี่ไงนะนี่ต้นนี้40,000อยู่นี่
อ๋อต้นนี้40,000ราคาแปะอยู่
นะนี่พวกเด็ดใบก็วางนี่
มาแล้วค่ะ ต้นนี้40,000นะคะ ต้นนี้24,000นี่ต้นนี้24,000ทุกคน ต้นนี้150,000นะทุกคน ได้หลายใบหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 นี่แล้วก็
เยอะ
marble นี่ขายใบเท่าไหร่นะคะ
ใบละ35,000
ใบละ35,000นะคะร้านนี้นะคะ
นับใบ
นับใบเลย
นี่
แต่แล้วถ้าใบเขียวอย่างเงี้ยนับไหมคะ
นั่นก็ตัดทิ้งมันก็เอาปุ๋ยใส่ก็ตัดเดี๋ยวมันก็ขึ้นคุณ
อ๋อเดี๋ยวมันก็ขึ้นเนาะ เนี่ยแล้วก็มีจันแดงจันนาคจันเงินต่างๆไวโอลีน
นี่คุณจะเอาใบใหญ่กันนี่ไงนี่
การส้ม
นี่คุณ อันนี้ไม่สวยกว่านี้
อ๋อ
เนี่ยใบละ40,000อย่างนี้
อันนี้ใบละ40,000ขึ้นหลักเลย
ก็ขึ้นสีคุณ ก็ตัดทิ้ง
อ๋อเดี๋ยวเขาก็ขึ้นสีอุ้ยเนี่ยเต็มเลยเป็นพวง
นี่พวก หัวปุ๋ยใส่
แต่ว่าตรงนี้ข้างหน้าก็คือส่วนมากเก็บเป็นแม่พันธุ์อุ้ยใบนี้ก็ใหญ่มากเลยอ่ะ
สวยมาก
เป็นแม่พันธุ์ไหมคะ
ใช่
นี่ก็เป็นแม่พันธุ์อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์แน่เลย
ไม่พันจองแล้วไม่เหลือแล้วไม้คุณ
ไม่เหลือแล้ว ที่เห็นอยู่นี่คือมีคนจองไว้หมดแล้วนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ
นี่ไง นี่
อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์อุ้ยด่างเหลืองใช่ไหม
แต่กำลังขึ้นเพราะปุ๋ยใส่ไปเยอะเลยเขียวเลย ให้มันกินปุ๋ยก่อน
ด่างเหลือง
นี่80,000นึง
ต้นนี้80,000นะคะ ด่างเหลือง ถ้าสมมติว่าแบบมีคนสนใจแล้วอยากจะซื้อ
ก็ขายคุณจะ
มาที่ร้านหรือว่าติดต่อเบอร์ได้คะ
ก็มาที่ร้านก่อนมาดูก่อน
มาที่ร้านเลยจ้ะ ตลาดบางค้อ
ไม่มีใครมีเหมือนผม
ใช่ ใช่ ไม่มี เพราะเพิ่งเห็นบุษราคัมต้นแรก อันนี้นะคะ พาไลโซ พาไลโซอย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ
ผมไม่ถูก5,000เลย
5,000 ต้นนี้5,000
ขายปลีกนะขายส่งประมาณ4,500
เนี่ยแล้วก็มีอีพีขึ้นหลัก
นี่เยอะตัด
โอ้
เยอะ
เยอะมาก
นี่อันนี้ผมก็เยอะคุณเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้
ข้างบนบานเลย
เบอร์มาร์ค เท่าไหร่คะ
มันเบิร์ บางมากตรงนี้มันไว้ทำแม่พันธุ์อยู่
อ๋อ ไปทำแม่พันธุ์ใบใหญ่มาก
เยอะคุณเห็นไหมเนี่ยวิสาหเนี่ยคุณเนี่ย
อันนี้วิสาเท่าไหร่คะ
การ นี่วิสาพิงเซไอ้นี่ก้านส้มนะคุณ
ก้านส้ม
สาคุณ
วิสาพิงปรินเซสก้านส้ม
มันวิสาต้นโน้นคุณ
อ๋อเหรอ
นี่ก้านส้มพิงเซก้านส้มนึงแค่หน่อไปหลายหน่อเนี่ย
อ๋อ พิงปรินเซสก้านส้ม อุ้ยอันนี้ภูระเบิดใช่ไหมหรือภูปีกนก
ใช่คุณระเบิด
ภูระเบิดด่างต้นนี้เท่าไหร่คะฮาร์ฟด้วย
ประมาณ20,000
ต้นนี้20,000นะคะเผื่อใครสนใจนะคะ
เนี่ย
อุ้ยใบนี้สวย ใบนี้สวยใบนี้สวย นี่
นี่ก็มี
โอ้ข้างบนนี้ก็มีแต่ว่าข้างบนมันมองไม่เห็นลายเด้อ
แขวนข้างบน
<laughs> แต่ต้นนี้สวยมากจริงๆต้นนี้สวย
อันนี้กระแสประกายทอง โอ้โหเขามาให้ หลายเที่ยวแล้วเนี่ย ผมเคาะเหลือต้นเดียวไม่ขายเนี่ยผมขายต้นละ3,000 3,000นั่นหน่อมัน
หรออันนี้ไว้ใช่ไหม
หลายต้นนั้นลูกคนนั้น
อ๋อลูกของต้นนั้นนี่นะคะก็จะมีแขวนไว้
เนี่ยแล้วก็เนี่ย อันนี้ก็ลายเทพลายเทพนี่หมดเนี่ย
นอนที่ร้านเลยไหมคะเนี่ยอุ้ยอันนี้สวยมาก
เนาะ ลายเทพผมมีสองต้นนี้
ลายสวยลายสวยอันนี้ก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์
เอา ไว้ประกวด
ไว้ประกวดนะคะ นี่ไม่ได้เดินฝั่งนี้เลย
เนี่ย
ไม่อยากได้ต้นนี้
ใหญ่
ขายรถยังไม่ได้เลยนะ
เป็นหน่อ
นี่
นี่ผมขายแค่7-8 พันไม่สวยกันนะเนี่ย
อันนี้ 7-8 พันนะคะต้นนี้นะคะ
เนี่ยทิ้งถ้าออกแดดสวย
Pink Princess นะคะต้นนี้ 7-8 พัน
นี่ จะมีขาย30,000ตรงนี้
ประกายดาวกาย
เขาขายกันเป็นแสนถ้าใหญ่
อันนี้ประกายดาวกายนะคะต้นนี้30,000ขายเป็นแสนเลยเหรอ
ขายกัน
หนูตามไม่ทันแล้วเนี่ย
เป็นแสนเปิดเฟซเลยเนี่ย
นี่ก็ประกายดาวเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ พวกนี้ไม่เหลือก็จองมาแล้ว
อ๋ออันนี้จองหมดแล้วนะคะที่เห็นนี่คือ จองหมดแล้วนะทุกคน เป็นส่วนไม้ rare item นะคะที่แบบว่าเราเพิ่งเห็นนะคะนี่มี Milk Confect ด้วย
เนี่ยผมมาส่งที่นี้เกือบ 40,000มั้ง
อือฮึ อืม
ต้นนี้นะ
อันนี้ Silver Crown Silver Crown ขายเท่าไหร่คะ
มันเพิ่งตัดยังไม่ขายเลยขายไม่ได้ปกติขาย 4,000
อ๋อเพิ่งตัดมาเดี๋ยวรอรากเดินรออะไรอย่างนี้ก่อน
นี่ไง ตัดได้อาทิตย์เดียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ตัดมาได้อาทิตย์เดียวจากต้นใหญ่ใช่ไหมคะ
ขึ้น ต้นตัดจากต้นใหญ่มา
อ๋อตัดจากต้นใหญ่มาเพิ่งตัดมาได้อาทิตย์เดียวอันนี้ก็คือยังไม่ขาย
นี่กุ้งมาขายคุณเนี่ยประมาณ10,000 กว่าบาท 15,000
อันนี้เหรอ
ใช่
ก้านส้ม
การส้ม
ก้านส้มอันนี้10,000 กว่าบาทก็คือเป็นต้นใหญ่นะคะมีใบเยอะมากหลายใบเลย แล้วก็มีโชคเก้าชั้นสีชมพูด้วยนะ
เนี่ยคุณ
โชคเก้าชั้นสีชมพูอันนี้กระหนกปะคะ
ลายกันลายกระหนก
กระหนกลายไทยเนาะ
ต้นประมาณ500
ต้นนี้ 500
ของหลานใช่หรือเปล่าผมนะนี่อันนี้ขายแสงก็ถูกคุณเป็นชมพู
นี่ก็ชมพูต้นใหญ่มากอ่ะ
นี่ออก หน่อบานเลยนะ
สวยมากนะคะใครสนใจมาที่ร้านได้เลย มีกวักมรกตด้วยเนี่ยประกายดาวเราชอบมากเลย ได้มามองของคนอื่นก็โอเคแล้วสบายใจ
แล้วคุณขายอยู่ไหนอะร้าน
หนูไม่ได้ขาย
เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
นี่อันนี้กวักอันนี้ก็สวยอันนี้ก็ไม่ได้ขายเนาะ กวักมรกต อันนี้เหรอ
เนี่ยราชินีหินอ่อนไม้ออกใหม่เพิ่งใส่กระถาง
ราชินีหินอ่อนนะคะต้นนี้เท่าไหร่คะ
ประมาณ2,000
ต้นนี้2,000ราชินีหินอ่อน
ถ้าใบใหญ่ถ้าใบเล็กก็1,000 กว่าบาท
ใบใหญ่มาก ถ้าต้นเล็กก็1,000 กว่าบาท นี่
อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
อันนี้ฟิโลใบเลื่อย ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟิโลใบเลื่อย
มันด่างชมพูคนนี้ไง
อันนี้ด่างชมพูฟิโลใบเลื่อยต้นนี้ขายเท่าไหร่คะหรือว่ามีคนจองแล้ว
ก็เขียนว่าจองแต่ยังไม่จองยังไม่รู้ขายเท่าไหร่
<laughs>
ไปดูนี่หลอดมันจะขึ้นด่างแบบนี้ไหม
เออนี่เบอร์มาร์คนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่หนูให้เบอร์ตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้
ถ้ามีคนสนใจนะคะก็ติดต่อมาที่เกษตรศิลป์นะคะเบอร์ 0899119442 นะคะเบอร์นี้เลยนะคะหาพี่อะไรคะ
ของผู้พันแล้วกัน
หาผู้พันนะคะหาผู้พันได้เลยนะคะต้นไม้ก็จะเป็น rare item แบบนี้เลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ จันประกายดาวเยอะมากมีบุษราคัมด้วย
ดูไหมเนี่ย
โอ้ต้นนี้สวยมาก
ต้องถ่ายอย่างนี้คุณไว้ให้ถึงสวย
ต้นนี้ก็เป็นแม่พันธุ์
ใช่ครับ
เนาะ
มันใบละประมาณ 3,000 บาทไม่หมื่นบาท
โทรหาผู้พันได้เลยนะทุกคน ถ้าใครสนใจบุษราคัมหรือว่าจันประกายดาวหรือว่าต้นไม้ที่รีวิวในร้านเมื่อกี้นะคะ
มีทั้งนั้น
ทั้งหมด ก็วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ทุกคนตะกี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะร้าน Rare Item นะคะเบอร์ตามที่ให้ไปเมื่อกี้ถ้าใครสนใจไม้ด่างนะคะไม้กระแสนะคะช่วงนี้ก็ถ่ายไม้ด่างเยอะหน่อยแบบว่าชอบดูไม้ของคนอื่นนะคะแบบว่ายังไม่มีตังค์ซื้อเนอะก็แอบดูของคนอื่นก่อนเพื่อให้ชื่นอกชื่นใจนะคะแล้วพอดีช่วงนี้ชอบจันประกายดาวแล้วพอดีขับรถผ่านแล้วเห็นพอดีก็เลยลงไปขอถ่ายรีวิวนะคะแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆมาฝากเพื่อนๆนะคะเผื่อใครกำลังหาจันประกายดาวบุษราคัมหรือว่าไม้ด่างต่างๆนะคะก็มาร้านผู้พันร้านนี้ได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ